สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาต่อกันในเรื่องของงานจิตกรรมนะคะสำหรับศิลปะภาคกลางนะคะมีงานจิตกรรมอะไรบ้างมาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะงานจิตกรรมนะคะสำหรับภาคกลางนี้เป็นศูนย์กลางความเจริญรุ่งืองทางวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลางในการติดต่อการค้าขายกับชาวต่างประเทศตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันดังนั้นผลงานทางด้านศิลปะของภาคกลางจึงมีผลงานที่หลากหลายซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากชาติต่างๆเช่นเครื่องปั้นดินเผาได้รับอิทธิพลมาจากชาวมอญงานเขียนรูปด้วยผู้ปัน้นซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากจีน สำหรับงานจิตกรรมฝาผนังคือภาพเขียนบนฝาผนังบริเวณอุโบสถวิหารหรืออาคารอื่นๆซึ่งเป็นศิลปะอันปราณีตวิจิตทำให้อาคารสถานที่นั้นสวยงามอันเป็นเครื่องน้อมนำให้เกิดความคิดที่ดีจิตใจอันงดงามสงบเยือกเย็นการสร้างจิตกรรมฝาผนังในอดีตผู้สร้างจะถ่ายทอดความรู้ ความคิดและปรัชญาอันเป็นมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของชีวิตจิตใจความอ่อนโยนและละมุนละไมอันเป็นลักษณะประจำชาติที่ตกทอดสืบกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จิตกรรมสมัยอยุธยาคือจิตกรรมไทยประเพณีที่มีอายุเริ่มตั้งแต่การสถาปนากรุงศรีอยุทยาขึ้นเป็นราชธานีเมื่อพศ1893จนถึงพศ2310ลักษณะงานจะมีรูปแบบองค์ประกอบเทคนิค และวัฒนธรรมตามแบบจิตกรรมไทยประเพณีภาคกลางได้รับอิทธิพลจากอินเดียจีนขมิมนและอิทธิพลของไทยยุคก่อนกรุงเสีอยุธย,ยาในระยะแรกใช้สีในวรรณะเอกรุณต่อมามีการติดต่อกับต่างประเทศทำให้มีสีต่สีต่างเพิ่มเข้ามานิยมเขียนเรื่องอดีตพุทธพุทธประวัติทศชาติชาดกเทพชุมนุมและลวดลายต่างๆ มีการปิดทองภาพสำคัญและทำลายดอกไม้ร่วงที่พื้นหลังภาพสถานที่จิตต,จตกรรมส่วนใหญ่จะเป็นอุโบสถปราวิหารศาลาการประเรียนหอไตรกุฏิตู้พระธรรมสมุดคอยและพระบทค่ะตัวอย่างของภาพจิตกรรมสมัยอยุทยานะคะซึ่งมีการแบ่งจิตกรรมสมัยอยุทยา ออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะคือกิจกรรมที่ประดับในพระปราง2กิจกรรมที่ประดับบนผนังโบสถ์และวิหารและ3เป็นกิจกรรมที่ประดับประดับผนังอาคารและโบสค่ะกลุ่มที่1เป็นกิจกรรมฝาผนังรปรางวัดมหาธาตุราชบุรีนะคะซึ่งจะเขียนด้วยสีแดงสีชมพูสีส้มสีขาวสีเหลืองและสีดำค่ะ จากการวิเคราะห์โดยทางวิทยาศาสตร์และการศึกษาโครงสร้างของชั้นสีพบว่าสีแดงและสีส้มประกอบด้วยผงสีเหมือนกันแต่มีส่วนผสมต่างกันนะคะซึ่งรูปแบบของงานจิตกรรมนี้นะคะช่วงแรกๆจะเป็นงานแบบเอกโรง์ช่วงหลังๆก็จะเริ่มมีการพัฒนาขึ้นนะคะงานจิตกรรมภายในปุระปรางวัดราชบูรณนะ จากการศึกษามีจิจกรรมฝาผนังปรากฏอยู่ทั่วทั้ง,งอยู่ที่กรุชั้นบนและชั้นล่างของพระปรางพระประธานจิจกรรมในกรุชั้นบนเป็นภาพศิลปะไทยและภาพศิลปะจีนภาพศิลปะไทยจัดวางภาพเรียบง่ายเป็นระเบียบเส้นที่ใช้มีลักษณะเคลื่อนไหว สีหลักในการสร้างภาพคือสีขาวของผนังในขณะที่ศิลปะจีนมีการจัดภาพไม่เป็นระเบียบแน่นอนเส้นมีลักษณะมั่นคงไม่เคลื่อนไหวรุนแรงใช้สีขาวของผนังเป็นสีหลักในการสร้างภาพส่วนจิตกรรมในตูชั้นล่างเป็นภาพอันดีตพุทธพุทธประวัติพระมหาสาวกและนิบาตชาดกการจัดภาพใช้รูปทรงเรขาคณิตเป็นโครงสร้างหลักนิยมใช้สีแดง สร้างรูปทรงต่างๆและใช้สีดำเน้นส่วนที่ต้องการและใช้ลวดลายสื่มช่องว่างเชื่อมประสานร,รูปทรงเข้าด้วยกันงานจิตกรรมที่วัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรชบุรีซึ่งเป็นสถานที่ที่เก่าแก่ของจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ อุโบสถมีพระระเบียงล้อมรอบลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมทรงไทยสมัยอวิทยาก่อ,อิฐถือปูนมีหน้าบันประดับกระจกสีประกอบเวดลายปูนปั้นสวยงามมากผนังด้านในมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพเทพชุมนุมห้าชั้นที่มีความงดงามและทรงคุณค่าทางศิลปะมีลักษณะเด่นเป็นพิเศษได้แก่พระพรหมยักษ ครุฑหรือสีและเทวดาไม่ซ้ำแบบกันขั้นกลางองค์เทพด้วยลายดอกไม้มีความสวยงามมากนะคะกลุ่มที่สามเป็นจิตรกรรมที่ประดับบนผนังอาคารและโบสถ์จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถวัดเกาะแก้วสุทธารามจังหวัดเพชรบุรีนะคะตัวอย่างนะคะที่วัดเกาะแก้วสุทารามจังหวัดเพชบร,ะะะะาราพชบุรีนี้นะคะมีลักษณะงานเขียนหรืองานจิตรกรรม อยู่ในพระอุโบสถวัดกฎแก้วสุทธารามซึ่งเขียนภาพพุทธประวัติเรื่องอัฏฐมหาสถานและสัตตมหาสถานการวางภาพจะวางโดยยาวตลอดผนังใช้พื้นสีออนลักษณะเด่นของกิจกรรมคือใช้เจดีเหลี่ยมย่อมุมเป็นตัวขั้นเรื่องราว ระหว่างองค์เจดีย์ตอนล่างมีภาพพุทธประวัติอยู่ใต้ฉัดสูงพื้นที่ระหว่างยอดเจดีย์และยอดฉัดมีภาพวิทยาทนขนาดใหญ่แทอยู่อย่างเบเจาะนับเป็นการวางองค์ประกอบภาพที่แตกต่างจากที่อื่นจิตกรรมฝาผนังวัดชมพูเวกจังหวัดนนทบุรีจิตกรรมฝาผนังที่เรื่องชื่อเป็นฝีมือของช่างนนทบุรี ยานตอนกลางโดยใช้เทคนิคเขียนด้วยสีฝุ่นผสมกาวแบบเทมเพราเขียนตามคติอายุทยาตอนกลางคือผนังด้านบนเหนือขอบหน้าต่างด้านบนเขียนรูปอดีตพุทธเจ้าประดับบนบัลลังก์เรือนแก้วมีซุ้มโพเบื้องหลังมีผ้าที่พ้อยลงระหว่างอดีตพุทธเจ้ามีสาวกนั่งถวายสการะทั้งเบื้องขวาเบื้องซ้ายผนังพุ้มกลอง หน้าพระประธานเหนือประตูเป็นภาพพุทธประวัติตอนมารผจนใต้รูปพระพุทธเจ้าเขียนภาพรูปแม่พระธรณีบีบมวยผมในซุ้มเรือนแก้วซึ่งงามวิจิตด้วยความคดเคี้ยวของเส้นแสดงให้เห็นถึงลักษณะของศิลปะชั้นสูงกว่บาบารมครู ะะว่ากันว่าแบคภาพที่ให้ความรู้สึกเหนือธรรมชาติประดุตภาพทิพย์ที่เบาเสมือนลอยอยู่ในอากาศซึ่งศิลปินที่เป็นจิตกรของกรมศิลปากรได้ยกย่องและรับรองว่าเป็นแบบอย่างภาพเขียนแม่ภาพธภพธรณีที่งดงามที่สุดในโลกเลยทีเดียว อุโบสถและจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถของวัดช่องนุ่ทรีสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นพร้อมกันในสมัยพระนารายณ์ราวพศ .2200 22, จัดอยู่ในสมัยอยุธิยาตอนกลางเรื่องราวที่เขียนจะเป็นภาพเล่าเรื่องทศชาติชาดกพระอดีตพุทธพระพุทธประวัติแบบศิลป,ปะอยู่ในกลุ่มจิตรกรรมฝาผนางังช่างสกุลเมืองธนบุรีและนุนทบุรีเนื่องจากการศึกษาเปรียบเทียบจิต จะกรมฝาผนังแล้วนะคะช่างเพชรบุรีและอยุธยาแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างและความสัมพันธ์ของแต่ละกลุ่มศิลปะซึ่งมีวิวัฒนาการสืบต่อมามีการสูงแบบให้กันและกันแต่ยังคงมีเอก,กลักษณ์เฉพาะของแต่ละสักภูนช่างอย่างชัดเจน เรื่องราวจะเป็นเรื่องทศชาติฉาดกอดีตพุทธและพุทธประวัติการวางภาพจะขั้นเรื่องราวด้วยลายร้อยรักเป็นเส้นตั้งและขั้นเรื่องย่อด้วยเส้นสีเทาโครงสีส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงผนังลงพื้นด้วยสีฝุ่นซึ่งเป็นสีขาวแล้วระบายสีอ่อนทับลงไปนิยมปิดทองตัวกษัตริย์ราชรถและปราสาท การเขียนภาพมีลักษณะเหนือจริงเน้นความสวยงามมากกว่าความสมจริงโดยเขียนต้นไม้บิดเบี้ยวและภูเขาตัดเส้นแบบจีนแต่จะมีบางภาพเขียนแบบทัศนียวิทยาแสดงถึงอิทธิพลการเขียนภาพแบบตะวันตกงานจักสารส่วนใหญ่ภาคกลางจะประกอบอาชีพการเกษตรบริเวณราบลุ่มแม่น้ำและยังมีไม้ไผ่เอื้ออำวยให้ใช้ในการ ในเครื่องจักสารภาคกลางจึงเป็นแหล่งผลิตเครื่องมือเครื่องใช้แหล่งใหญ่ที่สุดที่ื้ออำนวยให้การให้ทำงานจักสารนะคะซึ่งมีรูปแบบลักษณะมากมายจับแบ่งตามประโยชน์การใช้สอยเครื่องจักสารไม้ไผ่ที่ใช้เป็นภาชนะได้แก่กระบุงกระจาดกระทายกระบาอุปกรณ์เหล่านี้เป็นภาชนะใช้สอย เครื่องจักสารที่ใช้เป็นเครื่องตวงได้แก่กระชุสัตว์กระบุงเครื่องจักสารไม้ไผ่ที่ใช้ในครัวเรืองได้แก่พัดกระชอนตะแกรงฝาชีกระด้งหวดเครื่องจักสารไม้ไผ่ที่ใช้เป็นเครื่องประกอบอาคารบ้านเรือนได้แก่ฝาบ้านพื้นบ้านหลงังคาเครื่องจักสารไม้ไผ่ที่ใช้เป็นเครื่องจักสัตว์ดักสัตว์ขังสัตว์ได้แก่ชนางลอบสุ่มใซ เครื่องจักสารไม้ไผ่ที่ใช้เป็นเครื่องใช้ได้แก่เสื่อลำแพนแผงรั้วกรงนกสุ่มไก่นอกนี้ยังมีสิ่งอื่นๆที่สามารถนำมาใช้จากสารได้ได้แก่วายใบลานใบตาลน,นะคะซึ่งสามารถนำมาทำเป็นปลาตะเพียนสารงอบหมวกเครื่องเล่นเด็กต่างๆนี่คือตัวอย่างอาของเครื่องจักสารของภาคกลางนะคะซึ่งมีใช้ในชีวิตประจาวันนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นก็ยังใช้เป็นถ้าเป็นโซฟานะคะหรือสารเป็นที่ใส่ของปราตะเพียนนะคะแล้วก็มีการสารเสือด้วยค่ะสถาปัตยกรรมภาคกลางนะคะเรามาดูลักษณะของเรือนไทยภาคกลางกันนะคะ เรือนไทยภาคกลางเป็นประเภทที่นิยมที่สุดมีลักษณะเป็นเรือนยกพื้นใต้ถุนสูงสูงจากดินเสมอศีสักคนยืนรูปทรงล้อมล้อมรอบหลังคาทรงสูงชายคาย,ยื่นยาวเพื่อกันฝนและแสงแดดสองนิยมวางเรือนไปตามสภาพแวดล้อมทิศทางลงตามความเหมาะสม เป็นแบบฉบับของเรือนไทยดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีในรูปแบบของเรือนฝาปักกลือเป็นเรือนไทยแท้เรือนไทยฝาปักกลนคือเรือนที่ฝาทำจากไม้สักมีไม้ลูกตั้งและลูกนอนและมีแผ่นไม้บางเข้าลิ้นประกบกันแบบสนิทหน้าจั่วก็ทำด้วยวิธีเดียวกันเราจะพบเรือนไทยภาคกลางในรูปแบบต่างๆเช่นเรือนมูเรือนเดี่ยว เรือนข่าพดีและเรือนแพค่ะผลิตภัณฑ์หัตถกรรมที่ผลิตในภาคกลางผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในภาคกลางนะคะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายเช่นเครื่องจักสารด้วยไม้ไผ่และหวายเพชรพลอยเจรนไนเครื่องประดับอัญ,ญมณีเครื่องประดับเทียมเครื่องใช้ในการเดินทางทําด้วยหนังเทียมอกไม้ประดิษฐ์เครื่องปั้นดินผเผาเครื่องทองลงหินและเครื่องทองเหลือง ตุกตาชนิดต่างๆกรอบรูปกรอบกระจกเครื่องใช้ในบ้านทำด้วยไมย้งานหัตถกรรมที่ครูจะแนะนำนะคะได้แก่หัวโขนนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในหัตถกรรมช่างสิบหมู่ของไทยเรานะคะหัวโขนศิลปะไทยหนึ่งในช่างสิบหมู่ อาจารย์สาคอนยังเขียนสดหรือที่เราเรียกในนามของครูโจหลุยศิยลปินแห่งชาติได้เคยลงหลักปักฐานตั้งคณะหุนห่นละครเล็กนัที่แห่งนี้ได้ส่งต่อในเรื่องของการเล่นโขนการทำบัวโขนให้กับลูกหลานซึ่งครูประทีปก็เป็นหนึ่งในสิทรุ่นแรกที่ได้รับความรู้เหล่านั้นและนำมาเลี้ยงปากท้องจนปัจจุบันนี้นะคะท่านคือสิทรุ่นแรกและ เป็นรุ่นสุดท้ายที่ทําำวโคนอยู่ในชุนชนบางซื่อกรุงเทพช่างสิบหมู่คืออะไรเป็นการรวมตัวของช่างสิบหมู่ในสมัยรัชกาลที่5กรุงรัตนโกสินทร์เรียกว่ากรมช่าง10บหมู่ได้แก่ 1. หมู่ช่างเขียน2หมู่ช่างแกะหรือช่างแกะสลัก3หมู่ช่างหุ่น 4. หมู่ช่างปั้น 5. หมู่ช่างปูน6 หมู่ช่างรัก7หมู่ช่างบุก8หมู่ช่างกลึง9หมู่ช่างสลักและ10หมู่ช่างหลอ่อนอกจากนี้ยังมีการทําเครื่องดนตรีมีการเ,าเจราในเพชรพลอยและทําเครื่องประดับนะคะ ศิละปะก,การแสดงและดนตรีของภาคกลางนะคะภาคกลางถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ําของไทยนะคะซึ่งมีศิละปะก,การแสดงอยู่มากมายนะคะมีทั้งสืบทอดกันมาและก็ดัดแปลงขึ้นเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นเต้นกำรําเคียวเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเรือเพลงฉฉอยเพลงอีเซลลิเกลําตัด กลองยาวเถิดเทิงและบางอย่างก็กลายเป็นการแสดงนาตศิลป์แบบฉบับที่มีอยู่ในไทยเช่นรำวงและเนื่องจากเป็นที่รวมของศิลปะนี้นะคะทำให้คนภาคกลางรับการแสดงของท้องถิ่นอื่นๆเข้ามาไว้และปรุงแต่งเป็นเอกลักษณ์ของตนเองนะคะ มีการร่ายรำใช้มือแขนและลำตัวเช่นโขนละครชาตรีละครนอกละครในลิเกหุ่นหนังใหญ่การแสดงที่เก่าแก่ของภาคกลางนะคะซึ่งจะแนะนำนี้เรียกว่าเต้นกรรมรำเคียวนะคะซึ่งจะเป็นการตบต้อง ตอบโต้กันระหว่างผู้เล่นฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมือขวาถือเคียวมือซ้ายถือกำรวงข้าวทําท่าตามกระบวนการรํานะคะซึ่งมีอยู่ด้วยกัน11บทไปมามีเดินรําร่อนบินยักษย่องย่างแถทถองและเพลงในกระบวนนี้ผู้เล่นอาจจะด้นกรนพลิกแพลงได้รับรับ กันสนุกสนานนะคะบางครั้งในการแสดงอาจจะตัดบทร้องบกบางบทเพื่อความกระชับใช้วงปีพาดบรรเลงเพลงนำและตอนจบผู้แสดงแต่งกายพื้นบ้านภาคกลางชาวนาชายนุ่งกางเกงขายาวเสื้อคอกลมผ่าอกแขนสั้นเหนือสอกสีน้ําเงินครามผ้าเข่ามาคาดเอว สวมหมวกปีกส่วชนชาวนาหญิงนุ่งผ้าพื้นดำจงกระเบนเสื้อคอกลมผ่าอกแขนยาวสีน้ำเงินรำกลองยาวหรือบางครั้งเรียกว่ารำเถิดเทิง ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นการแสดงของพอมา่านิยมเล่นกันมาก่อนเนมะื่อครั้งพม่าทำสงครามกับไทยในสมัยกรุงธนบุรีในเวลาพักรบพวกพม่าก็เล่นสนุกสนานด้วยกันซึ่งต่อมาไทยเราก็จำแล้วก็นำมาเล่นบ้างมีเพลงดนตรีเพลงหนึ่งซึ่งดนตรีไทยนำมาใช้บรรเลงมีทำนองพอมา่าเรียกกันแต่เดิมว่าเพลงพม่ากลองยาว ต่อมาได้มีผู้ปรับเป็นเพลงระบำกำหนดให้มีผู้รำแต่งตัวใส่เสื้อนุ่งสโรงตาศีรษะโพกผ้าสีชมพูมือถือขวานออกมาร่ายรำเข้ากับพกงหวักเพลงหลังที่กล่าวมาแล้วจึงเรียกเพลงนี้อีกชื่อหนึ่งว่า เพลงพม่ารำขวานต่อมามีการแสดงเถิกทึงได้มีการพัฒนารูปแบบให้มีความสวยงามมากขึ้นโดยมีการแต่งกายแบบอย่างไทยกำหนดท่ารำให้เป็นมาตรฐานยิ่งขึ้นและมีกองยาวเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดงรำสีนวลเป็น ็นชื่อเพลงหน้าภาพที่ใช้ประกอบการแสดงละครประกอบกิริยาของสตรีที่มีมารยาทกระชดกระช้อยทํานองเพลงมีท่วงท่าที่มีความพลิ้งพราวในตัวต่อมามีผู้ประดิษฐ์ทํานองร้องขึ้นประกอบการราทําให้มีความหมายของเพลงเด่งชัดปรากฏ ให้เห็นมีความงดงามเมื่อมีผู้ได้รำประกอบแต่เดิมการรำเพลงสีนวลมีอยู่แต่ในเรื่องของละครภายหลังจึงแยกออกมาใช้เป็นระบำเบ็ดตะเล็ดเพราะมีความงดงามไพเราะทั้งชั้นเชิงของทำนองเพลงและท่ารำความหมายของการรำสีนวลเป็นไปในการบันเทิงรื่นรมของหญิงสาวแรกรุ่นที่มีจริตกิริยา,ยางดงามตามลักษณะของกุลสตรีไทย นี้คือลักษณะของพระพุทธรูปสมัยอยุทยาวัดมหา,าธาตุพระนครศรีอยุทยาค่ะเครื่องเรือนลงรักปิดทองในสมัยอยุทยานะคะงานแกะสลักราชรถในพระราชพิธีสําคัญซึ่งใช้ทั้งในพระราชพิธีสําคัญและก็การแสดงขูนในเรื่องของรามเกียรติ์ค่ะเมื่อนักเรียนศึกษาคลิปทั้งสองอันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาทําแบบทดสอบกันนะคะ ข้อที่หนึ่งให,ให้นักเรียนบอกวัฒนธรรมประเพณีของภาคกลางที่นักเรียนรู้จักมา3ข้อค่ะข้อที่2บอกแหล่งงานปั้นของภาคกลางที่นักเรียนรู้จักมาสออย่างนะคะข้อที่3งานแกะสลักของภาคกลางมีอะไรบ้างจงยกตัวอย่างให้มากที่สุดค่ะ งานจิตกรรมที่สำคัญของภาคกลางที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้างอันนี้นะคะคุณครูแนะนำไปเยอะเลยขอให้นักเรียนอบอกมาให้ได้มากที่สุดนะคะข้อที่ 5. ศิลปะการแสดงของภาคกลางที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้างขอให้นักเรียนบอกมาให้มากที่สุดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนื้อหาค่อนข้างมากแต่ขอให้นักเรียนตั้งใจแล้วพบกันใหม่นะคะบา,บายยค่ะ